สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผมนายติ่งแม่โจ้63นะครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาชม กิ่งตอนของยี่เข่งนะครับ ที่ผมได้ตอนไว้นะครับ แล้วมาดูปัญหากันครับว่ามีปัญหาอะไรบ้างและแก้ปัญหาได้อย่างไรนะครับ ผมก็มีออเดอร์นะครับ มี รุ่นพี่นะครับอยากได้ต้นยี่เข่งนะครับ การจะส่งไปเป็นต้นนะครับ มันก็จะมีเรื่องของน้ำหนักนะครับ การขนส่งต่างๆนะครับ ซึ่งไม่สะดวกนะครับ ผมก็เลยทำการตอนกิ่งนะครับ แต่กิ่งตอนนี้ก็จะเป็นกิ่งที่ ไม่ใหญ่นะครับ พวกนี้ยังไม่ใหญ่นะครับ มาดูรากก่อนนะครับ ว่าออกหรือยังนะครับนี่ครับ นี่รากทยอยออกแล้วนะครับ แต่จะเจอปัญหานะครับ มันก็จะมีปัญหาอย่างนี้ครับ ถ้าเป็นกิ่งเล็กนะครับ เห็นนะครับ กิ่งนี้ก็คือ พอเวลาเราคว้านกิ่งนะครับ มันจะเป็นการทำลายความแข็งแรงของกิ่งนะครับเนี่ย เวลาลมพัดแรงๆฝนตกหนักๆนะครับทำให้ หักได้นะครับ นี่ครับกิ่งหักนะครับ อันนี้ไม่ใช่กิ่งเดียวที่หักนะครับ คือเราตอนแล้วก็มันหักไปอย่างนี้เราก็เสียดายนะครับ ก็เป็นการสูญเสียทิ้งไปนะครับ ก็จะมีวิธีแก้นะครับ วิธีป้องกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกิ่งต่างๆกันนะครับ ว่าออกรากได้นะครับ ตรงนี้ก็มีรากออกมายาวแล้วนะครับตัวนี้ การตอนกิ่งได้ผลนะครับ ทีนี้เรามาแก้ปัญหาการกิ่งหักแบบนี้นะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่ต้องการนะครับ หักแล้วก็เสียหายนะครับ วิธีการก็คือเราต้องใช้ไม้นะครับ มาทำการดามกิ่งตอนไว้นั่นเองนะครับ ก็แบบนี้นะครับ ทำการมัดพยุงไว้เลยนะครับตั้งแต่ข้างบนนะครับ แล้วก็ตุ้มต่อแล้วก็ข้างล่างด้วยนะครับ เพื่อช่วยนะครับไม่ให้ ตรงนี้มันหักนะครับ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นตรงที่ส่วนที่เราคว้านกิ่งนะครับ ก็จะมีความอ่อนแอ นะครับ เวลาลมแรงลมพัดก็จะหักได้นะครับ การตอนกิ่งที่ทำนี่มันจะง่ายตรงเวลาเราพอตอนมีรากพอเราก็ตัดแล้วก็ส่ง พัสดุได้ง่ายกว่าการชำเป็นต้นในถุงนะครับ อันนี้ก็จะสะดวกและก็น้ำหนักเบานะครับ ก็วันนี้ก็นำเสนอการตอนกิ่งยี่เข่งนะครับ แล้วก็วิธีการ ป้องกันกิ่งหักนะครับ กิ่งที่เป็นกิ่งเล็กๆนี่ไม่ให้หักนะครับ วันนี้ก็ฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดี